สวัสดีค่ะ พ้อกันในช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ป้านางเพิ่งกินข้าวเที่ยงแล้วค่ะ ข้าวเที่ยงข้าวเช้าพร้อมกันค่ะ ครอบครัวด็อกเตอร์สมพงษ์นะคะ นั่งง่อยอยู่ในแพนี่ค่ะ มื้อเช้านี้ บักโดคาบงูอยู่แถวนี้เด้อค่ะ จะมีงูตัวหนึ่งวนไปวนมาอยู่แถวนี้นะคะ บักโดจัดการเลยค่ะ นี่คือใต้กกขามนะคะ น้ำใสเพราะว่าบ่าวโทนเปิดน้ำใส่อีกค่ะ ให้มีน้ำหลายๆ ฝนบ่ตกกะซ่าง เฮาก็มีน้ำจากโซลาร์เซลล์นะคะ เงียบ เงียบมิดซีรี มื้อนี้เงียบแฮงค่ะ อยากนอนเว็นอยู่ แต่เวลานอนเว็นเนี่ย ตื่นขึ้นมาเนี่ยสิหงุดหงิดค่ะ ป้านางสิหงุดหงิดให้เจ้าของนะ <laughs> หนหวย มันบ่มักนอนเว็นค่ะ นอน 10 นาทีก็ถือว่าได้นอนอิ่มใหญ่หนึ่งเด้ ถ้านอนเว็นเนี่ยค่ะ เสียงปลาบ่อนเด้อค่ะ ปลาในสาน้อยเนี่ย เสียงปลานะคะ ร่มรื่นค่ะ ร่มรื่น ก็ร่มรื่นก็เงียบสงบ เพราะเราอยู่กับธรรมชาตินะคะ อยู่ได้ค่ะ อยู่ได้ อยู่กับความเงียบสงบ ไม่วุ่นวาย มักค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าป้านางเฒ่าแล้วล่ะ เฮาเฒ่าแล้ว เฮาเริ่มเบื่อ การไปการมานะคะ น้ำใสค่ะ น้ำใส วันนี้น้องอุ๋งอิ๋งเล่นที่ขอนแก่นนะคะ แดดสุดๆ เลยค่ะ มาพ่อแม่พี่น้องเห็นปลา ปลาบ่อนบ่คะ เห็นบ่ ปลาหลายอยู่เด้ค่ะ เห็นบ่ ปลาบ่อน มีปลาหลายอยู่เด้ค่ะ อยู่ในเนี่ย มีปลาหลายชนิดนะคะ เมื่อกี้ป้านางกินก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือมาขาย ขี่มาขายฮอดหม่องเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ กะซดฮ้อนยามกลางเว็นนะคะ กับบ่าวโทนคนละถ้วย กินก๋วยเตี๋ยวเรือ ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติคือ แบ่งปันกันดูค่ะ บางมื้อก็ฝนตก บางมื้อก็แดดแบบนี้ล่ะ เห็นบ่ มีแต่เสียงปลาเด้อค่ะ ดังจ๋อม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 อยู่นะคะ ช่วงเที่ยงๆ พยายามกินอาหารปรุงสุกนะคะ นี่ล่ะบักขาม บักขามต้นนี่กำลังออกหน่วยน้อยๆ มีแต่ปลาเด้อค่ะ ปลาหลายค่ะ ปลาหลาย จม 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 กระโดดขึ้นมา ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว บ่าวโทนเขาไปอาบน้ำค่ะ เขาเมือบ้าน ไปอาบน้ำก่อนเพิ่นนะ ป้านางฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องป้านางนะคะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ฝากช่องป้าวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ นี่ธรรมชาติรอบๆ บ้านอีหล่าค่ะ บรรยากาศมื้อนี้เงียบสงบ คลิปนี้บ่ได้ถ่ายบักหมูน้อยให้เบิ่ง เพราะว่าให้นอนนะ แล้วก็ย้านเอฟซีเบื่อ ถ่ายดูหลายเพิ่นสิเบื่อ ก็เอาบรรยากาศรอบๆ ค่ะ ถ่ายอะไรก็ดูหมด เอฟซีนี่น่ารักมากๆ เลยค่ะ ป้านางถ่ายมาเลย ถ่ายอะไรก็ดูหมด ดูโฆษณาให้ทุกคลิป โอ้โห มีกำลังใจหลาย น่ารักมากนะคะ อ่านคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ก็ยิ้มไปนำเด้อค่ะ เอฟซีคือน่ารักแท้ ป้านางว่า ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ช่องป้าวัน ฝากช่องป้าวันด้วย แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ กดติดตามให้กำลังใจทีมหลังบ้านนะคะ ซอยกันให้กำลังใจกัน ซอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ